ร่วมรีวิวมวยลั่นจอโดย น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ Isuzu D-Max Highlander The One and Only อร่อยทุกที่สนุกทุกคนโดยโปเต้ ปาปิก้าและคอนเน่ ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบอร์ สวัสดีอันยองชิกะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโรเจ็ด เอช ดี สรุปรีวิวมวยแคปชั่นที่น่าสนใจนะครับ ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ด นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับก็ช่วงสัปดาห์วันเด็กนะฮะ สิบเอ็ด มกราคมเมื่อปี หกแปด เมื่อเกือบหนึ่งปีที่แล้วครับ โอ้โห เกือบหนึ่งปีผ่านไปก็น่าติดตามครับ เคยมาชนะสองไฟแพ้รวบในวันลุมพินีนะฮะ วันนี้เจอกับนักชก โอ้โห ถือว่าอายุน้อยครับ นะฮะ ยี่สิบแปด ถึงปัจจุบัน ยี่สิบเก้า เท่ากันนะครับ เสือแบล็คทอพาน สี่สิบเก้า นะครับนักชกกะเหรี่ยงจากเพชรบุรีนะครับกลุ่มปปกายอจะเจอกับนะฮะรัสเซียลูกครึ่ง โอ้โหถือว่าลูกครึ่งนี้น่าติดตามครับรีเมทิกครอบตุนนะฮะนานนี้ใครจะคว้าชัยนะครับ ซ้อมที่ศึกสองพี่น้องครับ เจอกับซ้อมที่ทอพาน สี่สิบเก้า นะฮะ โอ้หมัดนี้เท่าไหร่คือทางด้านของเติมไปเลยได้สัปดาห์นี้ครับ โอ้โห โดนทางด้านของเสือแบล็คอาการยังอยู่ครับ เข่าก็วงในครับ พอจังหวะครับเสือแบล็คครับ พยายามจะหารวดเกมครับ นี่ครับ เตะมานะครับ นี่คือกติกามวยไทยนะฮะนะครับ โอ้โห ปะเข้าให้ครับ นี่นะครับ คอปตุนถือว่านานน่าจริงๆครับ นี่ฮะ โอ้โห เข่าวงในโตสูงไม่ได้ก็ได้เลยครับ กรรมการผู้ชี้ขาดโอลินคอสครับ นี่เซฟไปได้นะครับ นะฮะ พอโอ้โห วงในเข่าก็มาครับ เข่าครับ นี่ครับ หมัดนี้ถือว่าโอ้โห วงในฮะศอกก็ไม่รู้จะถึงครับ พอช่วงนี่โอ้โห แยกเลยครับ โอ้โห ทุรักทุเลครับทางด้านของคอปตุนครับ ใส่ให้กับศอกเลยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ เสือแป๊ดโดนนับแปดไปก่อนครับแม่อาการเลยครับ นี่ครับ โอ้โห นะฮะ ชิ่งตุนก่อนนะฮะคอปตุนได้ก่อนนะครับ นี่ครับ โดนนับแปดทันทีทางด้านของเสือแป๊กครับ นี่ครับ โอ้ นะครับ แม่ <laughs> รู้ครับ ยังต่อไหวครับ พยายามจะหาครอบตุนกิจเกมได้ครับ นี่ครับ โอ้โห ได้เท่าไหร่ครับ พอใส่รัวเป็นชุดใหญ่กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยเดียวครับ นี่ครับ โอ้โห แม่เซฟไปก่อนนะ โอ้โห คอมาคอมา คอสั้นจังเลยเดียวครับ แม่เจอกับรุ่นอายุต่อยาวเลยเดียวครับ นี่ครับ โอ้โห นะฮะ จะพลาดไหมครับ แม่แต่ละครั้งชั่วชีวิตเสียก่อนนะครับ นะฮะยกแรกถือว่าท็อปกุลชิงตุนได้คะแนนไป พอยกสองครับ โอ้โหหมัดขวาเดินสลับกันนะครับ ไม่โกงการท่านนั่งของครอบตุนแล้วก็เสือแบล็คพอจังหวะโอ้โหหลบเกมได้ทางของเสือแบล็คครับ แต่ออกอาวุธไม่ทำพร่ำเพรื่อเลยทีเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เซฟไปก่อนครับโซลดวงในครับ แต่ไม่สู้วงในครับ ขอแยกแยกไปก่อนครับ นี่ฮะ อ่า พอวง เจอเจอเผชิญหน้าเลยครับ เสือแบล็คก็ออกอาการไม่น่าสู้ดีนักเลยทีเดียวครับ นี่ครับ โอ้โห นะครับ ปากศอกเข้าให้โดนวงในเข่าท่านั่งของเสือแบล็คครับนี่ฮะคอฟตุนถือว่ายังทุรเดชครับนั่นวงในแต่กอดไปได้ยังหน้าตาเฉยครับนี่ฮะโอ้โหกั้นไม่อยู่ครับหมัดใดท่านั่งของ เดินทางของคอฟตุนครับเสือแบล็คกันไว้นะฮะนี่ฮะโอ้นะครับโอ้โหมีเพียงว่าโอ้ทุลักทุเลนะฮะเสือแบล็คครับยังมีอาการเลยฮะโอ้โหคอฟตุนถือว่านานง่ายจริง ๆ นะครับโอ้โหมีมีเตะกันยาวครับมีเขียวเลยครับโอ้โหช่วงเก่าเลยครับนี่ครับวงในไม่เท่าไหร่ครับ แต่โอ้นี่ครับโอ้ยนะฮะทุลักทุเลนะนะฮะล้มไปนะครับมากรรมการแยกก่อนนี่นะครับโอ้โหจังหวะนี้เลยนี่ครับ โอ้ไม่เท่าไหร่ครับพอโดนนะฮะโอ้โหนุ่นเลยครับเออขอนะครับแม่ยังเกกาทุลักทุเลเลยครับ ยกสามถือว่ายกแรกคะแนนได้ดีนะฮะทางคอฟตุนเสือแบ็คโคว่าโอ้โหน่าจะมองเห็นชัดเลยทีเดียวครับทางคอฟตุนครับพยายามจะหาโอ้โหนี่ฮะคอฟตุนนะฮะโอ้ถือว่าได้ดีจริงนะโอ้โหนี่ลุ้นเลยทีเดียวครับหมัดเต็มเลยครับนี่ฮะ ซ้ายไม่เท่าไหร่ครับ เสือแบล็คครับ เสือแบล็คถือว่าหาเล่นเกมครับกองเชียร์ว่าเสือแบล็คเสือแบล็คเสือแบล็คเลยครับโอ้โหวงใน วงในก็สู้วงในครับแหมสู้ก่อนได้เซฟได้ครับ พอปวกโดนหมัดหน้าของเดคอปตุน นะครับ โอ้วงในจะเหลือหาศอกครับ แต่เล็งไม่เจอครับโอ้โหเร่งครับโอ้โหทุลักทุเลเอามีขวางเอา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 อย่าหาลีหาขวางไม่ได้นะครับทางด้านของคอปตุนครับ อ่ะพอบวกวงในครับเขาโอ้โหวงในมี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 ตั้งแต่วงลีแห่งขวาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยเขาไม่ทันเท่าไหร่ฮะโอ้ยแยกเลยเดียวครับแม่ถือว่ารอดเกมยังปาฏิหาริย์ครับ แต่ถือว่ายังไม่นกกดได้ง่ายเลยเดียวครับโอ้โหนานนี้เสือแป๊กงานยากครับ แต่คอปตุนงานง่ายเลยครับแหม่เลยทีเดียวครับโดนทุลักทุเลครับดูเล่นทางของเสือแบล็คครับ เฮ้ยน่าไม่รู้จะเอาเลยครับ โอ้ถือว่ายังสู้ดีสุดเลยทีเดียวครับทางด้านของเสือแบล็คอาการยังไม่อยู่เลยทีเดียวครับอ่ะผลปรากฏคะแนนเป็นเอกฉันท์นะฮะ โอ้ถือว่าผลอย่างดีครับ เสือแบล็คทอพานนะฮะแพ้ให้กับดีเมทิงครอปตุนฮะเดียมทิงครอปตุนถือว่าทำได้ดีกว่าครับ ดีใจสะอกสะใจเลยทีเดียวครับแหมนะฮะเสือแบล็คก็ตบมือสปิริตก็น่าติดตามด้วยครับ ก็ถือว่าความหวังก็น่าติดตามเนาะถือว่ายอมจริงครับ นี่คือช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทเลติดเฮชดีครับ แม่ครอบตุนนานง่ายจริงๆนะครับเนี่ย